แผนแม่บทในการฟื้นฟูสามระยะเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูประเทศจากมหาอุทกภัยซึ่งมีคณะกรรมการทั้งชุดเก่าและชุดที่ตั้งขึ้นใหม่ร่วมปฏิบัติการคู่ขนานกันไปแน่นอนว่าการดูแลผู้ประสบอุทกภัยทั้งการรับเรื่องร้องทุกข์การรับบริจาคสิ่งของการจัดการศูนย์พักพิงและการแก้ปัญหาน้ำท่วมต้องเป็นงานในระยะเฉพาะหน้าในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ ซึ่งศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือสปภ.ทีมเดิมนำโดยพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกเป็นประธานทำงานต่อไปจนกว่าน้ำจะลด และหลังจากนั้นจะเข้าสู่แผนฟื้นฟูระยะสั้นหนึ่งปีซึ่งเน้นไปที่การฟื้นฟูระบบต่างๆให้กลับมาเป็นปกติเช่นระบบคมนาคมระบบสาธารณูปโภคและระบบเศรษฐกิจโดยจะปล่อยกู้ภาคธุรกิจทั้งขนาดใหญ่กลางและเล็กภารกิจนี้จะเดินหน้าผ่านกลไกของกระทรวงมหาดไทยจึงให้นายยงยุทธวิชัยดิษฐในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน คณะกรรมการที่ทำงานในสองระยะแรกเป็นชุดเดิมที่ปฏิบัติงานมาตั้งแต่ช่วงน้ำท่วมแรกๆแต่สำหรับยุทธศาสตร์ระยะยาวนานห้าปีซึ่งต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญครม.จึงตั้งคณะกรรมการใหม่สองชุด ได้แก่คณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศหรือกยอ.วางตัวให้ดร.โกรงวีรพงษ์รามางกูลเป็นประธานและคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือกยน.มีนายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่ประธานแทนนายกและมีนายสุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเข้าร่วมเป็นที่ปรึกษาด้วย และหากเจาะลึกลงไปในคณะกรรมการชุดแรกกยอ.ภายใต้การกำกับดูแลของดร.โกรงมีภารกิจหลักในการระดมความคิดเห็นและความรู้จากผู้เชี่ยวชาญมากประสบการณ์ด้านเศรษฐกิจเพื่อจัดทำข้อเสนอแนะเชิงนโยบายแก่รัฐบาลโดยเฉพาะการจัดหางบประมาณมหาศาลและการใช้งบประมาณให้สอดคล้องกับวินัยทางการคลัง
จะลงทุนเท่าไหร่ก็ต้องยอม เพราะความเสียหายเที่ยวนี้หนักหนา สาหัสมาก แต่หลักก็คือว่าการลงทุนซึ่งจะต้อง ใช้เม็ดเงินมากมายเนี่ย จะต้องให้ได้ประโยชน์สูงสุด คือต้องถือหลัก efficiency และต้องถือหลักโปร่งใส และสามารถอธิบายได้ ตรวจสอบได้ และขณะเดียวกัน วินัยทางการคลังก็ต้องรักษาให้ได้ ซึ่งเป็นภารกิจที่ยากมาก
ส่วนคณะกรรมการชุดที่สอง กยน.นายกิติรัตน์จะนำทีมวางแผนวิธีการบริหารน้ำในระยะยาวเพื่อป้องกันประวัติศาสตร์ซ้ำรอยโดยจะทบทวนวิธีการเก่าๆและจัดทำแผนแม่บทจัดการน้ำแบบใหม่โดยเฉพาะการป้องกันน้ำท่วมริมเจ้าพระยาและนิคมอุตสาหกรรม
ช่วยคิดอย่างชัดเจนนะครับว่าเราต้องทำอะไร บางเรื่องก็จะทำทันทีเลย ที่บอกว่าเป็นระยะยาวเนี่ยครับเราเราคงไม่รอให้ วางแผนกันเสร็จแล้วค่อยลงมือทำนะยกตัวอย่างเช่นผมเชื่อว่าหน้าฝนหน้าเนี่ย คงไม่ค่อยมีใครอยากเห็นในพนังกั้นน้ำชั่วคราวที่เป็นกระสอบทรายริมแม่น้ำเจ้าพระยาอีกแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นถามว่าสิ่งเหล่านี้จะทำได้ยังไงก็คือต้องตัดสินใจแล้วก็ต้องพร้อมลงมือทำเลย
สิ่งที่นายกรัฐมนตรีต้องการเห็นหลังจากวันนี้ คือการที่ทุกฝ่ายยกให้เรื่องการแก้ไขปัญหาอุทกภัยเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องร่วมมือกันเพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาและให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้
เราไม่สามารถที่จะนิ่งอยู่เฉยได้ค่ะ ก็ต้องมาช่วยกันถือว่าเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องถึงเวลาแล้วค่ะ ที่จะเชิญผู้ที่มีความรู้มีประสบการณ์ มาร่วมกันคิด มาร่วมกันแก้ เพื่อที่จะเห็นประเทศไทยของเรานั้นก้าวไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ แล้วก็มีทิศทางที่ที่ชัดเจน รัฐบาลสัญญาค่ะว่าจะเร่งดำเนินการในการที่จะเรียกร้องความเชื่อมั่น ความศรัทธาของประเทศกลับคืนมาค่ะ เพื่อให้ประเทศไทยนั้นเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง
นี่คือแผนยุทธศาสตร์ในการฟื้นฟูประเทศสามระยะที่ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญ นอกจากคณะกรรมการแต่ละชุดจะทำงานของตนเองแล้วยังต้องส่งต่องานไปยังคณะกรรมการอื่นๆด้วย โดยนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้ดูแลในภาพรวมทั้งหมด